เลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงอยู่เลย
ค่ะ
แต่นั่น เป็นท่านเสรีพูด
ค่ะ
นะมันก็ดูเหมือนว่าฟังความข้างเดียวไป ทีนี้เนี่ยตอนนี้มันเกิดอาการแปลกๆท่านผู้ชม ที่ คุณนิพิษ บอกเนี่ยนะคุณนิพิษบอกว่า โพสต์ที่บอกนะเขาโพสต์ครั้งแรกก่อนว่าวันที่19มกรา
ค่ะ ค่ะ
นะกำลังจะขึ้นเครื่องนำผู้ต้องหาไปศาลคดีหมิ่นประมาทคุณทักษิณชินวัตรก็หวังว่าศาลจะออกหมายเรียกแพทย์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เวชระเบียนมาใช้ในการต่อสู้ไม่เช่นนั้นกระบวนการยุติธรรมไทยจะไม่รับการยอมรับ แม้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับศาลเพราะเป็นการบังคับโทษหลังคำพิพากษาแต่ก็สงสัยของประชาชนว่าแล้วคำพิพากษาของศาลมีผลบังคับใช้กับทุกคนจริงหรือเปล่า
อืม
ทุกคนเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายมันใช้ได้จริงในเมืองไทยหรือเปล่าคำถามนี้สั่นสะเทือนกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
นี่ถูกต้องที่สุดครับ แปลกนะ ป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ปัญหาแค่นี้ประเทศไทยยังพิสูจน์ความจริงไม่ได้แล้วเราจะแก้ปัญหาประเทศกันอย่างไร ผมเรียนพินิพิษก่อนนะทักษิณป่วยจริง
ค่ะ
เราต้องย้ำนะป่วยที่ไปผ่าตัดอะไรโน่นนี่แต่มันไม่ได้ป่วยวิกฤต
ค่ะ ค่ะ
เวลาพูดต่อไป มันป่วยวิกฤตหรือไม่ วิกฤตถึงขนาดจะเป็นจะตายถึงต้องไปนอน
ค่ะ
โรงพยาบาลชั้น14หรือไม่ซึ่งตอนนี้มันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ป่วยวิกฤตหรอกเหมือนหลักฐานที่ท่านเสรีพิสุทธิ์ว่าหรือไอ้ที่โรงพยาบาลมันชัดเจนผู้ป่วยวิกฤตมันต้องนอนใส่สายโยงใยจะเป็นจะตายนะกล้ามเนื้อลีบนอนที่มา6
ค่ะ
เดือนนั่นคือวิกฤตออกมาตีก็ปลอแบบนี้ไม่วิกฤต เพราะฉะนั้นต่อไปเราไม่ใช้คำว่า ป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ มันป่วยจริงแต่ไม่วิกฤตที่จะเข้าตามเกณฑ์ของกฎหมาย
ค่ะ
คุณนิพิษก็บอกต่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมผมจ่ายค่าเครื่องบินไปกลับหลายครั้งน่าจะร่วมแสนแล้ว ผมเพียงคิดเอาเองว่าวิธีการของผมเป็นการช่วยรักษากระบวนการยุติธรรมให้คนเชื่อถือเท่านั้นเองผมอาจคิดผิดก็ได้ใครจะว่าผมเป็นหมูหมากาไก่หรือเป็นควายก็ช่างเขามันเป็นสันดานของผมหากผมทำเรื่องนี้ประสบ ผลสำเร็จ ผมจะโยนเชือกให้คุณทักษิณชินวัตร แปลว่าอะไร ก็แปลว่าคุณทักษิณเนี่ยที่พูดจะโยนเชือกไอ้พวก
ค่ะ
ร้องโน่นนี่นั่นน่ะ แต่ปรากฏว่า พอที่22 มกราคมที่องเบียร์ว่าเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยอัยการสั่งเลื่อนคดีไปวันที่25 กุมภาพันธ์ 2566เลย คุณนิพิษก็บ่นหน่อยแล้วใครจะจ่ายค่าเครื่องบินให้ผม
ค่ะ
ที่นี้มันเป็นแบบนี้ครับ มันแปลกใจทำไมอัยการถึงเลื่อน นะ น่าสนใจ ผมคิดว่า ทักษิณ อาจจะถอนคดีนี้
อืม
แต่ถอนเท่าไหร่ก็ไม่ทันแล้วมึงไม่ทันแล้ว ทำไมไม่ทัน ไม่ทันเรื่องอะไร ถอนแล้วคุณนิพิษก็ไปเรียก หลักฐานพยานไม่ได้แล้ว ผมเรียนแบบนี้ ตอนไปแจ้งความเนี่ยนะฮะ คือคุณทักษิณเนี่ยนะ ฉลาดทุกเรื่อง
ค่ะ
แต่จะใช้ทนายโง่ๆหรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบ
ค่ะ
ทนายที่ติดคุกถุงขนมมาชื่ออะไร พิชิต
ค่ะ
ชื่นบาน
ชื่นบานค่ะ
ไม่รู้โง่หรือฉลาด ไปวางถุงขนมจนตัวเอง ติดคุก ทนายคนนี้ก็เหมือนกัน ไปแจ้งความว่าไงท่านผู้ชม สิ่งที่พูดมาทั้งหมด ตั้งแต่ต้น มาจนถึงตอนนี้ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้น้องเบียร์
ค่ะ
ไปแจ้งความว่า ตอนที่คุณทักษิณป่วยอยู่บนชั้น 14เนี่ย ไถโทรศัพท์มือถือดูโน่นดูนี่
ค่ะ
เห็นโอมเนี่ย โพสต์ใส่ร้ายคุณทักษิณ
นักโทษใช้มือถือได้เหรอคะพี่ต้อย <laughs> นักโทษใช้ได้เหรอคะ <laughs> และป่วยวิกฤตด้วยนะ
มึงป่วยวิกฤต มึงนอนดูมือถือได้
ค่ะ
มึงป่วยจริงไหมแบบนี้ อันที่สอง ติดคุกเขาห้ามใช้มือถือไอ้นี่ซวย
ค่ะ ค่ะ
ซวยทาง ราชทัณฑ์
ค่ะ
เขาบอกผู้คุมมันจะต้องไปเฝ้าเลย
ค่ะ
อยู่หน้า ห้องเนี่ยซึ่งไม่รู้เฝ้าจริงไม่จริงนะ
ค่ะ
แต่ซวยกันไปหมดแล้วล่ะครับ โง่ไหม เอาหลักฐานแบบนี้มามัดคอตัวเอง
ค่ะ
นี่แหละครับ แล้วผมย้ำนะเมื่อกี้ที่ผมต้องพูด เรื่องป่วยวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
มัน กำลังจะไปสู่ประเด็นที่วันที่ 27 มกราคมนี้จะชี้ว่าทักษิณจะกลับเข้าคุกหรือไม่
ค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชมครับมันล้อกันไปหมด ตามที่ คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์มาคุยกับผมในรายการกูรูทอล์กเนี่ยนะฮะ มาตรา 246 เนี่ยนะ มันชัดเจนเสียยิ่งกว่าชัดเจน นะ มึงจะออกไปข้างนอกเนี่ยนะ นักโทษเนี่ยนะต้องเมื่อ จำเลยวิกลจริต เมื่อเกรงว่าจำเลยจะถึงอันตรายแก่ชีวิตถ้าต้องจำคุก หรือถ้ามีครรภ์หรือคลอดลูกแล้วยังไม่ถึง3 ปีจะต้องเลี้ยงดูบุตร เนี่ยต้องออกไป นะข้างนอกได้ โดย เจ้าตัวหรือญาติจะขอเองหรือราชทัณฑ์ขอ
ค่ะ
หรืออัยการ ขอหรือศาลสั่งเองได้นี่มาตรา246แต่ในมาตรา246เนี่ยนะครับ มัน ใช้คำว่าทุเลาคดีคือออกไปอยู่ข้างนอกแต่ไม่นับโทษ
ค่ะ
การออกไปข้างนอกแล้ว ไม่รับโทษหมายความว่าจำคุก1 ปีนะ ติดอยู่6 เดือนแล้ว
ค่ะ
วิกฤตจะตายแล้วนะต้องไปรักษา นะ ไม่ต้องนับรักษาหายต้องกลับมาติด6
ไม่นับ
ปีที่เหลือ
ค่ะ
แต่พวกนี้ก็ไปอ้าง มาตรา 55 ของพรบราชทัณฑ์
ค่ะ
อ้าวขัดแย้งกับ ประมวลวิธีพิจารณาความอาญาในมาตรา 246 นะมาตรา 55 ของพรบราชทัณฑ์เนี่ยนะครับบอกว่า
มาตรา 55 ค่ะเขาระบุบอกว่าในกรณีที่ผู้ต้องขังป่วยนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการให้ผู้ต้องขังได้รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็วค่ะ แล้วก็หากผู้ต้องขังนั้นต้องได้รับการบำบัดรักษาเฉพาะด้านหรือถ้ายังคงรักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำ จะไม่ทุเลาดีขึ้นนะคะ ให้ส่งตัวผู้ต้องขังดังกล่าวนะคะ ไปยังสถานบำบัดรักษาสำหรับโรคชนิดนั้นโดยเฉพาะนะคะ ทั้งนี้เนี่ยหลักเกณฑ์และวิธีการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวที่นอกเรือนจำนะคะระยะเวลาการรักษาตัวรวมทั้งผู้ที่มีอำนาจอนุญาตให้เป็นไปตามกฎกระทรวงโดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการค่ะ
ก็คือ ใน มาตรา 55 เนี่ยนะครับ ก็บอกว่ามันเป็นอำนาจ
ค่ะ
นะ ของราชทัณฑ์ที่จะ ออกกฎกระทรวงมา
ค่ะ
ยังมีต่อ
ค่ะ
อีกวรรคต่อมา
ในกรณีที่ส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำตามวรรค 2นะคะมิให้ถือว่าผู้ต้องขังนั้นพ้นจากการคุมขังค่ะพี่ต้อย
ก็ถือว่าไปรักษาตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ ยังนับโทษให้นะ
ค่ะ
รักษาตัว6 เดือนก็ออกมาเลยแบบทักษิณเนี่ย
ค่ะ
เวลานักข่าวถาม ทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมอ้าง
ค่ะ
มาตรา 55 นี้ตลอดท่านผู้ชม
ค่ะ
บิดเบือน สิ่งที่คุณชาญชัยทำนะและผมมาย้ำให้เห็นเนี่ยว่ากรรมมันกำลังจะสนองทักษิณเนี่ยนะในทุกรูปแบบ เพราะในพรบราชทัณฑ์เนี่ยมาตรา 6 เนี่ย เขียนไว้ว่า กรมราชทัณฑ์อาจดำเนินการให้มีมาตรการบังคับโทษด้วยวิธีการอื่นนอกจากควบคุมขังหรือจำคุกไว้ในเรือนจำแต่มาตรการดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา รวมตลอดถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงโดยรับความเห็นชอบจากคณะกรรมการ
ค่ะ
คือมึงจะออกกฎกระทรวงตามมาตรา 55 โดยความเห็นชอบคณะกรรมการได้ออกได้แต่ต้องไม่ขัดกับมาตรา
ค่ะ ค่ะ
6 เพราะนั้นมาตรา 6 ก็คือ ต้องขออนุญาตศาลไม่ทางใดทางหนึ่งและไม่นับเวลาติดคุกอันนี้แหละครับวันที่
ค่ะ
27 นี้
ค่ะ
นะ ศาลจะพิจารณาคำร้องของคุณชันชัยว่าจะรับไม่รับถ้ารับและมึงสวยแน่ นะ บวกกับเรื่องอื่นๆของคุณนิพิษนะ
ค่ะ
จะ ถอนคดีจะหนีด้วยวิธีการใดๆหลบเลี่ยงด้วยวิธีการใดๆก็ตามแต่ เอกสารที่ไปแจ้งความนั้นมันรัดคอมันแล้ว
ค่ะ
นะ นี่คือความเป็นไปของ ผู้พ่อ
แล้วเรื่องผู้ลูกล่ะนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับ